ไปที่ขอนแก่นหน่อยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ตำรวจเนี่ยพยายามตามหาตัวเป็นผู้ต้องหานะคะ เป็นจำเลยค่ะ ในคดียาเสพติดนะคะ ปรากฏว่าขึ้นศาลถูกพิพากษาต้องจำคุกแล้วเนี่ย คือหนีการ
ครับ
ค่ะ
จับกุมของเจ้าหน้าที่ศาลไปได้นะคะ แล้วก็มีคนเนี่ยมารอรับด้วย
คล้ายๆว่ามีการวางแผนไปอย่างดีและระหว่างการหนีคุณผู้ชมครับ
เออ ค่ะ
มีโซ่ตรวนติดอยู่กระโดดกำแพงหนีออกมาได้อะ
ก็ยังอุตส่าห์หนีไปได้นะคะ เอาตำรวจจังหวัดขอนแก่นค่ะสนที่กำลังร่วมกับชุดสืบสวนของตำรวจภูธรภาค 4 ติดตามจับกุมนายรัชพลเขียนนอก หรือว่าอาร์ตอายุ 35 ปี เป็นจำเลยค่ะ
ครับ
ในคดียาเสพติดถูกจับกุมได้พร้อมของกลางยาบ้า 8,600 เม็ด หลังจากนายรัชพลหลบหนีออกจากการควบคุมของเจ้าหน้าที่ศาลขณะถูกคุมตัวขึ้นรถราชทัณฑ์ยังมีโซ่ตรวนติดอยู่เลย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ คือก่อนหน้าที่จะหลบหนีนายรัชพลเพิ่งจะถูกศาลพิพากษาให้จำคุก 24 ปี 6 เดือน 10 วัน มีมอเตอร์ไซค์มาจอดรอรับค่ะบริเวณริมรั้วด้านข้างศาลจังหวัดขอนแก่น
ครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่พบความเคลื่อนไหวของนายรัชพลอยู่ในตำบลท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ
ถ้าไปถามพยานเนี่ยเขาบอกทำงานอยู่ในอู่ซ่อมรถตรงข้ามกับศาลเลยแล้วเห็นบุคคลต้องสงสัย2คนเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งคุณผู้ชมครับสวมหมวกกันน็อกเต็มใบขี่รถ Honda Wave สีแดงดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนลักษณะเหมือนแบบก็มาเยี่ยมญาติตอนที่เห็นตอนแรกจอดอยู่ฝั่งประตูข้างศาลผู้หญิงใส่เสื้อสีแดงผมสีทองถือกระเป๋าหิ้วใบเล็กๆสักพักหนึ่งทั้งคู่ก็ขับรถออกไปแล้วก็วนกลับมาใหม่แต่การวนกลับมาใหม่เนี่ยมาจอดตรงหน้าอู่ตรงข้ามประตูศาลเลยกระทั่งเวลาประมาณ 16:45 น.บุคคลต้องสงสัยทั้งสองก็บอกไปซื้อก๋วยจั๊บมานั่งกินบริเวณหน้าอู่นะครับจากนั้นนักโทษ ก็กระโดดข้ามรั้วแล้วก็หนีออกมาพร้อมกับมีโซ่ตรวน พันธนาการที่ขาแล้วก็วิ่งมาด้วยมาขึ้นซ้อนมอเตอร์ไซค์ของผู้ชายขี่ออกไป
ค่ะ
มุ่งตรงไปที่ถนนศูนย์ราชการส่วนผู้หญิง คงจะซ้อนสามไม่ทันนะคุณผู้ชมครับผู้หญิงขี่ตามไม่ทันนะครับก็คือซ้อนสามไม่ได้ก็เลยใช้วิธีการก็คือวิ่งหนีไปที่อื่นแทนครับ
ค่ะ
เห็นเพื่อนบอกว่าหันหน้าไปทางนี้ครับเพราะว่าทางนี้ไม่มีทางออกอยู่แล้ว
หลังศูนย์ราชการ อ๋อ เออเออเออ
เพราะว่าตอนเย็นตำรวจเขาจะปิดเทศกิจเขาจะปิดถนน
อืม อืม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 
สี่แยกตรงนี้คือเขาก็จะกระโดดออกมาจากรั้วเลยครับเขาก็ขึ้นคล่อม
กระโดดข้ามรั้วเลยเหรอ
ใช่สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์รออยู่แล้วเพื่อ
อ๋อ
ฝ่ายผู้ชายนะคนที่มารับนะ
อ่า อ่า
คือเขาสตาร์ทรถรออยู่แล้ว
วิ่งมาแล้วสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ไป
ก็ไม่นานเลยคือเขาเหมือนในหนังเลยครับคือเขาวิ่งมาแล้วก็กระโดดข้ามก็วิ่งมาแบบคือไม่กลัวรถชนอ่ะคือเขาข้ามมาก็
ไม่นาน อืม
ก็คือใส่เกียร์เขาก็ไปเลย
สุดท้ายก็เลยไปถูกเจ้าหน้าที่ตามจับได้ไม่ห่างจากจุดที่จอดรถรอนะสำหรับผู้หญิงคนนั้นนะคะแล้วเนี่ยดูคนที่ขับรถไปมาไม่งงเหรอคะเพราะว่าคนที่หนีอ่ะใส่ชุดคือจำเลยเลยอ่ะ
ครับ ชุดก็ใช่แล้วก็โซ่ที่ข้อเท้าก็ใช่ก็ยังเห็นเลย
ก็ยังเห็นนะ ทีนี้ล่าสุดเนี่ยนะคะตำรวจเนี่ยเปิดเผยว่าคนที่ขี่รถมารับนายรัชพลชื่อนายแบงค์นะคะก่อนจะขี่รถพานายรัชพลเข้าไปในพื้นที่ตำบลดอนหันเพื่อทำการตัดโซ่ตรวนแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีเบื้องต้นตำรวจสืบทราบว่าหลังจากนี้จะมีเครือข่ายค้ายาเสพติดมารับนายรัชพลเดินทางข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านผ่านทางจังหวัดเลยนะคะโดยคาดว่าทั้งสองเนี่ยนัดหมายกันระหว่างที่นายแบงค์มาเยี่ยมนายรัชพลที่เรือนจำโดยนายแบงค์น่าจะหลบหนีออกจากพื้นที่ไปแล้วนะคะแต่ว่านายรัชพลเนี่ยน่าจะยังอยู่ในพื้นที่ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครพบเห็นนะคะบุคคลในภาพกรุณาโทรแจ้งนะคะเบอร์ 0810505757 นะคะเป็นเบอร์ตรงของผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นหรือว่าโทรเข้าไปที่สภ.เมืองขอนแก่นโดยตรงก็ได้ตลอด 24 ชั่วโมงถ่ายรูปเอาไว้เลยนะคะทางเรือนจำขอนแก่นตั้งค่าหัว
ครับ
50,000 บาทสำหรับใครก็ตามที่ให้ข้อมูลจนนำไปสู่การติดตามจับกุมตัวนายรัชพลกลับมาได้ 50,000 บาทนะคะอ้าวโทรได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ